จะมีปัญหา ทีหลังไม่เอาไม่เอา
มาหาโนโน่
เดี๋ยวเอาไปทางไหนครับ ก็บอกแล้ว
มาหาโนโน่พี่ปันพี่ปันอย่าดื้อนะ พี่ปันอยากเข้าบ้าง หนูอยากเข้าเหรอลูก พี่ปันอยากเข้าบ้างเหรอครับ มืดตึ๊ดตึ๊ดเลยลูก ทุบทุบทุบเลย หาที่เปิด โนโนขาเบาๆโนไม่เอาไม่เอา
โนโน
พี่ปันไม่เข้ามาหรอก
พี่เขาจับไม่ไหวนะโน
ไม่ใช่เราอยากอ้อนหมอ อยาก หมอมาทำแผลให้นะคะ
ป้อนยาได้อยู่ใช่ไหมครับ ต้องกินนะเดี๋ยวว่ายาฆ่าเชื้อต้องกินนะ
โอ้ ย ยาก กินยากมาก
บอกแล้วนะต้องกิน
บ้วนแล้วบ้วนอีก
ไม่ได้แล้วครับยาฆ่าเชื้อสำคัญนะเดี๋ยวติดเชื้อเดี๋ยวอะไรนะ
พี่ปันโนโนลูกไม่เอาไม่เอา
พอไหมหรือเอา
หมอลงนี้หน่อย
ไม่เป็นไรหรือเอาเทปเหนียวนี้ที เดี๋ยวแพ้แพ้ทุกอย่างแพ้ยันเทป
แพ้พัตเตอร์อีกแล้วทุกคน
คลังเหรอ
พี่ปั้น ไม่เอาเข้าไม่ได้ มานี่มาไปไปดูแมวกันไปดูแมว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 มาเร็วๆโวยวายใหญ่แล้วนะทุกคน อยากโดนบ้างเหรอ อยากผ่าบ้างเหรอฮะ อยากให้คุณหมอผ่าให้เลยดีไหมตัดไข่เลยไหม ตัดไข่พี่เลยนะ ตัดไข่พี่เลยนะ ให้โดนไหม ดื้อดีนักเนี่ย ตัดไหมทุกคน ตัดไข่พี่ปั้นเลยไหม ฮะ ตัดเลยไหมเนี่ยนั่งลง คุณหมอมาเยี่ยมไข้อีกแล้วนะคะแล้วก็มาทำแผลให้น้องนะ นี่ก็อยากเข้า ประตูบ้านแม่ลายหน่อยนะทุกคน <laughs> ยา อยากเข้าอยากเข้าเออนั่งเฝ้าเออนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเออ นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ มามามา ให้สโนไม่ต้องออกมานะโนไม่ต้องออกมานะ พี่ <laughs> เตยพี่เตยออกเป็นนะเนี่ย <laughs> ปาน ไปดูแมว <laughs> รักรักรัก รัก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 
ไม่ต้องรักตอนนี้
ให้หอมหน่อยขอหอมหน่อย
โอ้ย ไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ปันหื่นนะ ดูมาดู
ขอตัวนะครับผมไปแล้วนะสวัสดีครับ โอ้ย
หมอกลัวหมอกลัวพี่ปันแล้วทุกคน
เอ๊ะ
ไปมาเนี่ย จับจับ แล้วแล้วดมดากพี่เตยอีก
อย่านะพี่ป้า
ดมดากพี่เตยแล้ว บ๊ายบายครับขอบคุณครั
ครับ
บ โอเค ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย ตูดมึก ว่าไงอะคะฮะ ว่าไงคะไอ้หนูอยากออกไปเล่นค่ะ อยากออกไปเล่นเหรอคะ ฮะ กินน้ำ <laughs> ปันขี้ดื้อ โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวหมอก็ก็ไม่มาดูน้องอีกหรอกพี่ป้านอ่ะ เออ